สวัสดีครับ ผมเน็ก Autospinn ครับ วันนี้มาอยู่กับเราแล้วครับ Tesla Cybertruck รถกระบะไฟฟ้าที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีโอ้โหเขาว่ากันอย่างนี้เลยนะ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่รองรับการขับขี่ในทุกดวงดาว โอ้โห อันนี้ไม่เกินจริงอย่างแน่นอน เพราะเขาคือรถยนต์ไฟฟ้า 100%ที่ไม่จำเป็นต้องใช้อากาศแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าเขาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า มันก็เลยไปขับขี่ที่ไหนก็ได้นั่นเอง Tesla Cybertruck เนี่ยคือรถกระบะไฟฟ้า 100%จาก Tesla ที่มาพร้อมกับคอนเซ็ปต์อเนกประสงค์มากกว่ารถกระบะและมีประสิทธิภาพสูงมากกว่ารถสปอร์ต โดยพละกำลังมหาศาลทำอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 2.7 วินาทีเท่านั้น และมีกำลังในการลากจูงมากถึง 5 ตันเลยทีเดียว และรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากถึง 1.1 ตัน สามารถทำระยะทางขับขี่ได้สูงสุดถึง 547 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตัวรถถูกออกแบบมาเน้นความแข็งแกร่งเป็นพิเศษ รองรับการขับขี่ในทุกดวงดาว โดยตัวถังมีความแข็งแรงสูงทำมาจากเหล็กกล้ารีดเย็น ซึ่งมีความแข็งแกร่งมากกว่าตัวถังรถกระบะแบบเดิมถึง 30 เท่า และตัวกระจกความแข็งแรงสูงชนิดพิเศษของ Tesla ทำให้มันมีโอกาสเกิดรอยบุบหรือความเสียหายจากการใช้งานปกติได้ยากมาก โดยจุดประสงค์ของการออกแบบตัวรถเนี่ยเพื่อปกป้องผู้โดยสารภายในตัวรถได้อย่างดีที่สุดนั่นเอง ตัวถังตัวรถเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากพอที่จะปกป้องกระสุนปืนขนาด .45 มิลลิเมตรได้แบบสบายๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ต้องบอกว่า sizing ของเจ้า Tesla Cybertruck เนี่ยคันใหญ่มาก ๆ เลยนะคุณผู้ชม ถ้าเปรียบเทียบกับรถกระบะในท้องตลาดบ้านเราเนี่ยคันที่ใหญ่ที่สุดก็คือเจ้า Ford Ranger Raptor นั่นเองนะครับแต่เอาเข้าจริงนะ ตัวผมสูง 168เซนติเมตรนี่คือความ สูงจุดที่สูงที่สุดของเขาเนี่ยน่าจะสูงอยู่ประมาณ 180 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบความสูงกับเจ้า Ford Ranger Raptor เนี่ยสองคันนี้ผมว่าสูงเท่ากัน แต่จุดที่ต่างกันนั่นคือเรื่องของความยาวของตัวรถที่ Tesla Cybertruck เนี่ยยาวถึง 5.8 เมตรเลยทีเดียว ส่วนตัว Ford Ranger Raptor เนี่ยความยาวอยู่ประมาณ 5.4 เมตรเท่านั้น เห็นว่าต่างกันอยู่ที่ประมาณ 40 เซนติเมตรเลยทีเดียว ส่วนความกว้างเนี่ยพอๆกันนะ กว้างอยู่ที่ 2 เมตรด้วยกัน ตัวดีไซน์ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยใช้เป็นไฟหน้า LED แบบเต็มระบบเลยนะครับ แล้วก็ตัวฝากระโปรงด้านหน้า สามารถเปิดขึ้นมาเพื่อเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ โดยที่ด้านหน้าเนี่ยสามารถใส่กระเป๋าเดินทางความจุระดับ 20 นิ้วเนี่ยสามารถใส่ได้เลย แต่ว่าอันนี้ต้องขออภัยนิดนึงนะครับว่าตอนที่เขาเอามาโชว์ที่เมืองไทยณตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้อนุญาตให้เปิดดูภายในนะครับ เราได้แต่เพียงดูภายนอกเท่านั้น ตัวตรงนี้จะเป็นไฟ daytime running light นะครับ ส่วนไฟหลักของเขาจะอยู่ที่บริเวณด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้จะเป็นชุดระบบระบายอากาศของเขานะครับ แล้วก็นี่มีกล้อง 360 องศามาให้แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวเนี้ย จะเป็น Tesla รุ่นแรกเลยนะครับที่มีกล้องติดตั้งอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของตัวรถ เพราะปกติเนี่ยเขาจะมีแต่กล้องที่ติดอยู่บริเวณด้านบนตรงนู้นที่ทำหน้าที่เป็นระบบ Autopilot ของเขา แต่ว่าตัวเนี้ยเขามีกล้อง 360 องศามาให้แล้วสักทีนะครับ ทีนี้มาดูกันที่ด้านข้างของตัวรถนิดหนึ่งนี่ล้อของเขาเนี่ยใหญ่มากๆนะ แต่ว่าไม่ได้มีโปรไฟล์บอกนะครับว่าตัวไซส์ของเขาเนี่ยเป็นยางขนาดเท่าไหร่เขาไม่ได้มีบอกนะ ส่วนตัวชุดช่วงล่างของเขาเป็นโช้คแบบถุงลมไฟฟ้า สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ แล้วก็เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยโช้คไซส์ของเขาเนี่ยใหญ่มากๆนะคุณผู้ชมโช้คถุงลมเนี่ยโอ้โหไซส์เนี่ยเบ้อเร่อเท่อเลยนะฮะแล้วก็มาดูกันที่ตรงนี้นิดนึงเนี่ยความสูงใต้ท้องรถเนี่ยสูงมากๆเลยนะเนี่ย คือตัวรถเนี่ยสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับผมเอา iPhone 15 Pro นะครับลองวางดูจะเห็นได้ว่าเนี่ยผมสามารถวางได้ทั้ง 2 เครื่องเลย หรือจะเอาหัวเนี่ยสอดเข้าไปใต้ท้องรถ ก็ยังสอดเข้าไปได้นะครับด้วยความที่ตัวรถเนี่ยสามารถปรับความสูงได้นั่นเอง แบตเตอรี่พื้นฐานของเขาเนี่ยให้มาขนาด 123 กิโลวัตต์อาวนะครับ1ชาร์จวิ่งได้กี่กิโลเมตร เรามีข้อมูลทิ้งไว้ให้แล้ว สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ Autospinn ของเรานะครับ ส่วนราคาจำหน่ายในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.15 ล้านบาท มี 3 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ ส่วนตัวท็อปที่สุดของเขารุ่น Beast เนี่ยบอกเลยว่าแรงสุดๆนะ มอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัวทำความเร็ว 0 ถึง 100 เพียง 2.7 วินาทีเท่านั้น ถือว่าเป็นรถกระบะไฟฟ้าที่แรงที่สุดเลยนะครับผม ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ มือเปิดประตูของตัวรถเนี่ยไม่มีนะ สังเกตดูไม่มีมือเปิดประตู ถามว่าเปิดยังไงนะครับ ให้เราเอานิ้วกดปุ่มตรงนี้นะครับพอกดปุ๊บเนี่ยประตูจะเด้งออกมานิดนึง ให้เราเอามือจับแล้วก็ดึงเปิดออกมาแบบนี้ได้เลย แต่ว่ามันมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงคือตัวสีของตัวรถเนี่ยเขาไม่ได้ทำสีมานะ อันนี้จะเป็นสีของโลหะรีดเย็นที่เป็นสีของตัววัสดุแท้ๆเลย ถ้าเกิดเราเอามือไปจิ้มเนี่ยปุ๊บมันจะเป็นรอยทันทีแล้วก็ทำความสะอาดได้ยากระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นจุดอื่นๆเนี่ยอาทิเช่นตัวของชายด้านล่างของตัวรถเนี่ยตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับสามารถจับได้เลยนะครับก็ท่านใดจะมาดูรถคันจริงเนี่ยก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับทีนี้มาดูโปรไฟล์ด้านข้างของตัวรถจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ด้านหน้าเนี่ยที่เขายกเป็นเส้นเดียวขึ้นมาจนถึงมุมตรงนั้นนะฮะตรงเสาบีแล้วก็ด้านหลังเนี่ยลากยาวไปจนถึงด้านท้ายของตัวรถแบบนี้เลยนะครับเนี่ยดีไซน์ของเขาเป็นแบบนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันมีความ unique มากๆ แล้วก็เนี่ยตัวรถเป็นโลหะที่แบบ แข็งใช้ได้เลยนะแข็งใช้ได้เลยนะทีนี้มาดูกันต่อที่ท้ายรถนะไฟท้ายของเขาเป็นไฟท้าย LED ดีไซน์แบบนี้นะครับแล้วก็นี่มีตัวของม่านปิดตัวฝาท้ายรถมาให้ด้วยนี่ซึ่งเจ้าม่านตัวนี้รับน้ำหนักได้มากถึง180กิโลกรัมเลยทีเดียวซึ่งตอนนี้มีคนขึ้นไปลองยืนเนี่ยหลายท่านแล้วนะครับอย่างบุคคลที่โด่งดังที่สุดในเมืองไทยอย่างท่านนายกรัฐมนตรีของเราก็ขึ้นไปยืนบนเจ้าฝาท้ายตัวนี้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับมันแข็งแรงมากรับน้ำหนักคนได้แบบสบายๆเลยนะแล้วก็เนี่ยดีไซน์ฝาท้ายของเขาเป็นแบบนี้เป็น LED ยาวๆนะแล้วก็มีกล้องมาให้นะครับซึ่งรถคันนี้ให้กล้องมาเยอะมากนะตามมาตรฐานของ Tesla ก็คือมีกล้องที่บริเวณล้อหน้านะครับมีที่เสา B แล้วก็ด้านท้ายแบบนี้มานะครับทีนี้ ฝาท้ายมันใช้งานยังไงนะครับมาดูกันใกล้ๆนะครับนี่ ปุ่มควบคุมฝาท้ายนะครับอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะจะเปิดฝาท้ายให้เรากดปุ่มนี้ค้างไว้ปุ๊บเขาจะเปิดออกมาแต่ว่าคันนี้รถเขาล็อกอยู่นะดูไม่ได้แล้วก็ถ้าเกิดเปิดตัวชัตเตอร์เนี่ยกดปุ่มนี้ขึ้นปื๊ดกดนี้เพื่อเปิดปิดนะกดตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม
ซึ่งถ้าเราเปิดฝาท้ายของ Tesla Cybertruck เนี่ยที่ฝั่งซ้ายของตัวรถเราจะพบกับระบบจ่ายไฟออกสู่ภายนอกหรือระบบ V2L นั่นเองโดยตัวรถเนี่ยเขาจะให้มาเป็นปลั๊กไฟเลยมีทั้งแบบ 120 โวลต์และ 240 โวลต์ซึ่งก็เหมือนกับระบบไฟในบ้านของเราซึ่งตัวรถเนี่ยสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าด้วยกำลังสูงสุดถึง 11.5 กิโลวัตต์ซึ่งมันมากเพียงพอที่จะชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าอีกคันหนึ่งได้แบบสบายๆ
ทีนี้มาดูกันที่ด้านข้างฝั่งนี้กันนิดนึงช่องชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยยังคงอยู่ที่ฝั่งหลังซ้ายของตัวรถเหมือนเดิมนะนี่จะเป็นช่องชาร์จของเขาเนี่ย charging port ของเขาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตัวเนี้ยเทคโนโลยีแบตเตอรี่ของเขาใช้เป็นเทคโนโลยี 800 โวลต์ไปที่เรียบร้อยแล้วครับเขาจะชาร์จแบตเตอรี่ได้เร็วมากๆแล้วก็ตัวไฟแรงดันต่ำของเขาเนี่ยปกติรถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์อยู่แต่ของ Tesla Cybertruck เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่เขาใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ 48 โวลต์มันช่วยทำให้ตัวรถเนี่ยลดการใช้สายไฟนะครับใช้สายไฟที่น้อยลงระบบมีความซับซ้อนน้อยลงใช้แรงดันไฟฟ้ามากขึ้นความร้อนก็น้อยลงด้วยและทำให้ระบบต่างๆเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนี่ก็คือโปรไฟล์รวมๆของตัวรถนะครับทีนี้อยากให้ส่องไปดูด้านในของตัวรถกันนิดนึงมาดูกันใกล้ๆนะครับ
ภายในห้องโดยสารของ Tesla Cybertruck มีการออกแบบที่มีความสะดวกสบายเป็นอย่างยิ่งแม้ภายนอกของตัวรถจะดูแข็งแกร่งและยังกันกระสุนได้แต่ภายในยังนั่งสบายประดุจกับรถเก๋งทั่วไปทำให้คุณสามารถดื่มด่ำไปกับห้องโดยสารที่กว้างขวางและทันสมัยด้วยหลังคากระจกแบบ Panoramic Glass Roof และยังอัดแน่นไปด้วยฟีเจอร์ด้านเทคโนโลยีและความบันเทิงที่ล้ำยุคขั้นสุดโดยด้านหน้าใช้เป็นหน้าจอ Multifunction ขนาด 18.5 นิ้วที่ทำหน้าที่เป็นคอมพิวเตอร์สำหรับทุกการขับขี่ของตัวรถเช่นรถยนต์ไฟฟ้า Tesla รุ่นอื่นๆที่มีจำหน่ายอยู่ณตอนนี้และมาพร้อมกับจอด้านหลังระบบสัมผัสขนาด 9.4 นิ้วให้ผู้โดยสารด้านหลังสามารถชมมัลติมีเดียต่างๆได้อย่างสบายๆมาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงระดับห้องอัดเสียงด้วยลำโพงมากถึง 15 ตัวพร้อมซับวูเฟอร์และ amplifier อีก 2 ตัวที่บริเวณคอนโซลกลางมีแท่นชาร์จมือถือไร้สายอีก 2 ช่องมาพร้อมกับช่องเสียบ USB Type C จ่ายไฟฟ้าได้สูงสุดถึง 65 วัตต์เพียงพอสำหรับการชาร์จอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าพกพาอื่นๆและยังมีปลั๊กเสียบไฟบ้านแบบ 240 โวลต์อีกด้วยส่วนระบบปรับอากาศก็มาแบบจัดเต็มด้วยระดับป้องกันอาวุธชีวภาพได้ถึง 99.97% มาตรฐานเดียวกับในโรงพยาบาลเลยทีเดียว
ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมสังเกตเรื่องของระบบพวงมาลัยกันนิดนึงนะ ตัวนี้จะใช้เป็นระบบ Steer by Wire นะ คือปกติเนี่ยพวงมาลัยของรถยนต์เนี่ยจะมีตัวของเพลาที่เอาไว้ต่อลงล้อนะครับเพื่อใช้ในการควบคุมล้อของรถยนต์ แต่ว่าตัวของ Tesla Cybertruck เนี่ยถือว่าเป็นรถแบบ mass production คันแรกของโลกเลยนะที่ใช้ระบบ Steer by Wire Steer by Wire คืออะไรก็คือเขาไม่มีเพลาที่เอาไว้ใช้ควบคุมล้อแต่อย่างใดนะแต่ใช้เป็นสายไฟทั้งหมดในการควบคุมตัวล้อของตัวรถ ซึ่ง Tesla Cybertruck เนี่ยจะเห็นได้ว่าไซส์มันใหญ่มากๆนะยาว 5.8 เมตร คันนี้ก็เลยมาพร้อมกับระบบเลี้ยว 4 ล้อ ซึ่งทาง Tesla เนี่ยก็เคลมมาว่ารถคันนี้สามารถเลี้ยวได้ไม่ต่างจากรถเก๋งเลยทีเดียว
ด้านสเปคของ Tesla Cybertruck มีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน ได้แก่ รุ่นเริ่มต้นขับเคลื่อน 4 ล้อ มอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวขับเคลื่อนล้อหลัง รองรับระยะทางขับขี่ได้สูงสุด 402 กิโลเมตร ทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 6.7 วินาที ถัดมาเป็นรุ่นกลางคือรุ่นที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้ เป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ มอบพละกำลังสูงสุด 607 แรงม้า ทำระยะทางขับขี่สูงสุดต่อ 1 การชาร์จอยู่ที่ 547 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน EPA และทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 4.3 วินาที และรุ่นท็อปสุดกับรุ่น Cyber Beast ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ มอบพละกำลังสูงสุด 845 แรงม้า ทำระยะทางขับขี่สูงสุดต่อ 1 การชาร์จอยู่ที่ 515 กิโลเมตรตามมาตรฐาน EPA และทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 2.7 วินาที ถือว่าเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดแรงที่สุดของ Tesla
และนี่ก็คือภาพรวมของเจ้า Tesla Cybertruck รถกระบะไฟฟ้าสุดแกร่งที่จะมาเปิดตัวในประเทศไทยแล้วณตอนนี้นะครับอ๋อนิดนึงอยากให้ดูใบปัดน้ำฝนนี่ <laughs> คุณผู้ชมนี่ใบปัดน้ำฝนนะไซส์ประมาณนี้นะนี่อันเท่านี้นะเอาเข้าจริงนะยางปัดน้ำฝนผมดูวัสดุแล้วเนี่ยมันก็คือยางปัดน้ำฝนทั่วไปนะครับคือถ้าเราซื้อยางปัดน้ำฝนในแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็คือสั่งไซส์ใหญ่สุดมาเลยนะครับแล้วก็เอามาใส่ผมว่าใส่ได้อันเนี้ยไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับเรียกได้ว่าใช้งานได้ไม่แตกต่างจากรถยนต์ทั่วไปอย่างแน่นอนครับ
ด้านราคาวางจำหน่ายในประเทศสหรัฐอเมริกา Tesla Cybertruck รุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง เปิดราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,150,000 บาท Tesla Cybertruck รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ เปิดราคาเริ่มต้น 2,900,000 บาท และ Tesla Cybertruck รุ่น Cyber Beast เปิดราคาเริ่มต้น 3,600,000 บาท
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางขอบคุณครับ